นางฟ้าใจบุญอั้มพัชราภาไม่นิ่งเฉย ทำแบบนี้ทันทีหลังเจอคอมเมนต์ขอความช่วยเหลือ แม่พระตัวจริงสำหรับซุปตาร์ตลอดกาลอย่างอั้มพัชราภาไชยเชื้อ นางเอกสาวสวยรวยน้ำใจ ที่ไม่ว่าจะมีงานบุญที่ไหน เป็นต้องได้เห็นสาวอั้มแท็กทีมแก๊งเพื่อน เข้าวัดทำบุญเป็นประจำ แถมเจ้าตัวยังให้ความช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอด ไม่ว่าใครกำลังเดือดร้อน หรือเจอวิกฤตสถานการณ์อะไร สาวอั้มก็มักจะเป็นคนแรกๆ ที่ยื่นมือให้ความช่วยเหลือแทบทุกครั้ง และนอกจากจะให้ความช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์แล้ว เจ้าตัวยังชอบให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับน้องหมาน้องแมว ด้วยความที่เป็นคนรักสัตว์มาก เวลาใครสุนัขหาย หรือเป็นอะไร ก็มักจะใช้พื้นที่บนอินสตาแกรมส่วนตัว ช่วยประกาศตามหาให้เป็นประจำ ล่าสุดสาวอั้มได้ทำการช่วยอุดหนุนคนพิการ ที่มีอาชีพถักดอกไม้ขายผ่านอินสตาแกรม @เปีย99999999 โดยเจ้าของร้านได้เข้ามาคอมเมนต์ฝากร้านใต้โพสต์บนอินสตาแกรมของสาวอั้ม ด้วยข้อความว่าขอฝากร้านถักดอกไม้ค่ะ ช่วยคนพิการคนนี้อุดหนุนคนพิการคนนี้ด้วยนะคะ อยากขายได้ ช่วงนี้เงียบมาก ช่วงนี้โควิด-19 ไม่ได้ออกไปขายเลยค่ะ อยากขายได้เป็นค่าห้องค่ะ ช่วยอุดหนุนคนนี้ด้วยนะคะ เป็นงานถักฝีมือ มีดอกไม้หลายอย่างเลยค่ะ หลังจากได้เห็นโพสต์ดังกล่าว สาวอั้มก็ไม่รอช้า รีบตอบกลับในทันทีว่าได้ค่ะ ทั้งยังเข้าไปคอมเมนต์ใต้ภาพของอินสตาแกรมร้าน @เปีย99999999 พร้อมด้วยอุดหนุนสินค้าอีกด้วย เห็นในสองรูปก่อนหน้านี้ว่าช่วยได้เดี๋ยวโอนไปช่วยนะคะ เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งใจบุญสมฉายานางฟ้าเดินดินจริงๆ ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวบางกอกอินไซด์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ